ในสังคมอื่นๆทั่วๆไปเนี่ยนะครับคนที่เป็นคนตัดสินใจนะครับที่จะให้พรรคการเมืองจะอยู่หรือไปนะครับหรือว่าจะให้รัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับจะอยู่หรือไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นประชาชนแล้วก็ผู้แทนประชาชนนะครับแต่บ้านเราเนี่ยกำลัง เรียกว่าที่ผ่านมานะจนถึงวันนี้ก็ชัดเจนมากว่าเรากำลังมีระบบกฎหมายแล้วก็ระบบการเมืองที่มันเป็นแบบ พิเศษมากแบบไทยๆที่ดูเหมือนจะเป็นประชาธิปไตยเนาะนะแต่จริงๆแล้วมันก็ในความเห็นผมเนี่ยไม่ไม่เป็นประชาธิปไตยเหมือนกับที่เราเห็นเราคุ้นเคยในประเทศอื่นๆนะครับมันเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆจริงๆมันไม่คือประชาธิปไตยหรอกเพราะประชาธิปไตยคือประชาชนต้องเป็นใหญ่ถูกต้องไหมครับต้องต้องเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยต้องเป็นคนแก้วิกฤตการณ์การเมืองต้องเป็นคนที่สามารถถอดถอนนายกรัฐมนตรีได้นะครับหรือทำให้พรรคการเมืองเนี่ยไม่มีสสในสภาได้แต่ตอนนี้ไม่ใช่ประชาชนละนะครับเป็นคนอื่นซึ่งมันมีมีกันไม่กี่คนครับการใช้อำนาจในการตรวจสอบการกระทำของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรากฎหมายเนี่ยมันก็เป็นกลไกปกติที่มีอยู่ในในทุกประเทศเนาะทั่วโลกนะครับว่าเอ๊ะเวลาสภาซึ่งมีอำนาจนิติบัญญัติออกกฎหมายมาเนี่ยแล้วกฎหมายมันเกิดไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนใช่ไหมครับมันจะมีองค์กรไหนในการตรวจสอบมันต้องมีองค์กรในการตรวจสอบและมาชี้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะเป็นองค์กรไหนเนี่ยนะมันก็มีความแตกต่างหลากหลายมันก็จะมีประเทศที่ ทั้งมีศาลรัฐธรรมนูญและไม่มีศาลรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญนะครับนะการที่ไม่มีศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีกลไกหรือองค์กรในการตรวจสอบนะนะครับผมผมยังคิดว่า บ้านเราเนี่ยมีศาลรัฐธรรมนูญแต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ได้มีอำนาจแค่ตรวจสอบกฎหมายใช่ไหมครับหรือบอกว่ากฎหมายมันมันละเมิดไหมแต่ศาลรัฐธรรมนูญมันมีอำนาจไปไกลกว่านั้นมากคืออำนาจเกินกว่าที่ เราจะจินตนาการได้หรือควบคุมได้นะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องมีเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญต่อไปเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็ควรจะมีอำนาจจำกัดมากๆนะอย่างเช่นแค่บอกว่าเออกฎหมายขัดหรือไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติที่ต้องไปแก้ให้เรียบร้อยศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรมีอำนาจในการยุบพรรคการเมืองนะครับเพราะเหตุที่ มีสมาชิกไปทำการฝ่าฝืนกฎหมายนู่นนี่นั่นนะครับพรรคการเมืองมันควรจะถูกยุบเฉพาะที่มันไม่ active แล้วอะไรอย่างเป็นต้นนะครับโดยกกตหรือว่าโดยองค์กรอื่นศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรจะมีอำนาจปลดนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับหรือปลดรัฐมนตรีนะครับการกล่าวหานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่ากระทำการฝ่าฝืนจริยธรรมหรือไม่ซื่อสัตย์สุจริตควรจะมีกระบวนการต่างหากซึ่งสภาก็อาจจะทำหน้าที่นี้ได้หรือคณะกรรมการอิสระใช่ไหมครับนะที่คอยตรวจสอบคุณธรรมจริยธรรมของนายกหรือรัฐมนตรีเนี่ยก็ก็สามารถทำได้ในเรื่องนี้ซึ่งประเทศต่างๆก็มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะไว้วางใจให้ศาลรัฐธรรมนูญทำทุกเรื่องซึ่งเป็นเรื่องใหญ่และมีผลกระทบทางการเมืองมากขนาดนี้นะครับแต่ผมต้องต้องยืนยันนะว่าผมไม่ได้หมายความว่า เราควรจะตัดเรื่องจริยธรรมเรื่องความซื่อสัตย์ออกไปนะมันต้องมีครับนะมันคนละเรื่องกันมันต้องมีแต่มันไม่จำเป็นต้องอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับมันสามารถทำโดยกลไกหรือองค์กรอื่นได้แล้วเออองค์กรอิสระคณะกรรมการอิสระเออศาลคือจริงศาลยุติธรรมศาลปกครองสูงสุดอะไรต่างๆเนี่ยก็มีกลไกของเขาอยู่แล้วเราสามารถเอาอำนาจหน้าที่ที่เคยอยู่กับศาลศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไปฝากไว้กับ บางองค์กรที่มีอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือจะตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาเฉพาะกิจเฉพาะเรื่องก็ได้เหมือนที่อังกฤษทำใช่ไหมครับหรือประเทศอื่นๆทำ